สวัสดีค่ะ คลิปนี้กล่าวถึงสมุนไพรที่เป็นภูมิปัญญาของไทยที่รู้จักนำพืชพื้นบ้านมาบำบัดร่างกาย ตำรับที่หนึ่งนี้เป็นพืชพื้นบ้านที่มีสรรพคุณเกี่ยวกับโรคหัวใจ โรคความดันโลหิต และก็ลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ
Hello, this clip speaking of herbs, it is the wisdom of Thailand that knows local plants to heal the body. Recipe one. Local plants that have properties related to heart disease, blood pressure. Reduce fat in blood vessels.
กระเจี๊ยบนะคะ ลักษณะเป็นไม้ล้มลุก มักจะนำกลีบเลี้ยงสีแดงนะคะ ไปตากแดดให้แห้งไว้ทำเครื่องดื่มค่ะ โดยนำกระเจี๊ยบตากแห้งมาต้มกับน้ำเติมน้ำตาลนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ ถ้าดื่มเป็นประจำจะช่วยลดไขมันในเส้นเลือดค่ะ
Roselle is a herbaceous plant. Often the red calyx is dried in the sun to make a drink. By boiling dried okra, adding sugar, sweet and sour taste, drink regularly to help reduce fat in the blood.
กระเทียมเป็นพืชล้มลุก มีลำต้นฝังในดิน เรียกว่าหัวเป็นแหล่งสะสมอาหาร จะเอาหัวมาตากแห้งค่ะ และนำไปเป็นเครื่องเทศประกอบอาหารนะคะ กินกระเทียมจะช่วยลดไขมันในเลือดและความดันโลหิตสูงค่ะ
Garlic is a biennial plant. There is a stem buried in the soil called a tuber as a food accumulation site. Dried the head used as a spice for cooking. Eating garlic reduces blood lipids and high blood pressure.
ต่อไปเป็นขึ้นช่ายนะคะ เป็นพืชล้มลุกที่มีกลิ่นหอมฉุน นิยมนำมาเป็นเครื่องเทศปรุงอาหารนะคะ สรรพคุณก็คือใช้ทั้งต้นล้างให้สะอาดนะคะ คั้นเอาน้ำ แล้วก็เติมน้ำผึ้งหรือน้ำเชื่อมนะคะ ตั้งไฟไว้ให้อุ่นๆ ดื่มวันละสามครั้งค่ะ จะช่วยลดไขมันในเลือดและความดันโลหิตสูงค่ะ
Celery is a biennial plant with a pungent aroma. It is commonly used as a spice for cooking. Properties. Use the whole tree to wash thoroughly. Squeeze out only water. Add honey or syrup. Put on a warm fire. Drink three times a day. It will help reduce fat in the blood and high blood pressure.
ต่อไปเป็นถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตาเป็นพืชตระกูลถั่วค่ะ มีฝักเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เราจะใช้ฝักล้างให้สะอาดค่ะ และใช้คั้นน้ำนะคะ จากฝักสด ดื่มวันละสองครั้งนะคะ จะช่วยให้ลดความดันโลหิตสูงได้ค่ะ และช่วยเรื่องโรคหัวใจค่ะ
Green pea is a biennial plant in the pea family. The pods are light green. Take juice from fresh pods, drink two times a day, morning and evening, helps treat high blood pressure and heart disease.
ต่อไปเป็นถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงเป็นพืชล้มลุกตระกูลถั่ว ลำต้นสูงหนึ่งฟุตค่ะ ขึ้นเป็นกระจุกนะคะ เราจะนำก้านและใบมาล้างให้สะอาดนะคะ และนำมาต้ม และนำน้ำที่ต้มมาดื่มวันละสามแก้ว สามเวลาค่ะ จะช่วยลดความดันโลหิตสูงนะคะ
Peanut is a herbaceous plant in the legume family. The stems are one foot tall and grow in clusters. Bring the stalks and leaves cleaned and boiled. Bring water to drink three glasses a day to help reduce high blood pressure.
ต่อไปนะคะ คือใบบัวบกนะคะ หรือผักแว่นหรือผักหนอกนะคะ เป็นพืชประเภทล้มลุก ใบคล้ายใบผักชีนะคะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายค่ะ สรรพคุณนะคะ เราจะใช้ทั้งต้นสดหนึ่งกำมือนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ นำไปตำแล้วคั้นเอาแต่น้ำผสมกับน้ำตาล พอให้ออกรสหวานเล็กน้อยนะคะ ดื่มติดต่อกันเจ็ดวันค่ะ วันละ สามถึงสี่ แก้วจะช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ค่ะ
Centella asiatica is a biennial plant that is easy to grow. Properties: use one handful of fresh plants, wash thoroughly, squeeze out water mixed with sugar, drink for seven consecutive days. Four glasses a day to help reduce high blood pressure.
อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าสมุนไพรไทยจะมีสรรพคุณมากมาย แต่ในปัจจุบันนี้ถ้ามีอาการเจ็บป่วยก็ควรไปพบแพทย์นะคะ
However, although Thai herbs have many properties, if sick should see a doctor.
ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมรับฟังช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ